เธอก็แรงไปนะปัด ฉันว่าเหนือเขาแค่อยากจะเข้าไปเตือนอะ อย่างน้อยอะเรื่องเนี้ยครูพึ่งก็ต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม เธอน่าจะไปขอโทษเหนือเขานะปัด ไม่มีทางอะ
คือ ปัด
ครูครับ
อ่ะฟลุต มาทำอะไรที่เนี่ยจ๊ะ
ผมรู้นะครับ ว่ามันยาก การที่ครูจะเดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ผมเองกับแม่ ก็มีเรื่องขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ผมรู้นะครับ ครูรู้สึกยังไง
ขอบใจนะที่เข้าใจความรู้สึกครู เอาเป็นว่า ครูจะทำให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะ
ผมจะเป็นกำลังใจให้ครูนะครับ
ขอบใจจ้ะ
คำพูดของหลวงตา ทำให้ข้าต้องเป็นเยี่ยงนี้
<laughs> ถูกต้อง ไม่ต้องพูดมาก เรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือจะดีกว่า
พี่ยอด แต่หลวงตาไม่ให้ใช้กำลังนะพี่
หุบปาก ส่งของมานี่เลย ฟ้าดินเป็นพยาน บัดเดี๋ยวนี้หมู่บ้านชุมชนใบโพ ต้องถูกคุกคามข่มเหงกดขี่กดดัน ทำให้ข้าเสมาแห่งบางระจัน ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชุมชนใบโพ เหนียวอะไรเช่นนี้ เฮ้ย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 อย่างนี้มันถึงมือครับ นี่ปีศาจ นี่
โอ้โห
อืม
พร้อมไหม
พร้อมสิจัดการ
โอ้ยแพ้กับเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งนี่เอง
เงียบไปเลย นี่คือความสันติอย่างอหิงสาของฉัน
เสียงเป็นอะไร
ไปไงเล่าฉันบอกว่าให้ถอยไป
ขอร้องครับคุณนายครับขอร้องครับอย่าทำเลยครับ
แกพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์หรอกรื้อให้หมดจัดการไม่ให้เหลือซากเลยรื้อให้หมดไปออกไป
อย่าครับ
นี่อย่ามายุ่ง
ไอ้ยอด
ช้าไม่ได้ซะแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
ท่านเอาสมบัติของแม่ไปให้ผู้หญิงคนอื่นน่ะ ท่านทำแบบนี้ได้ยังไง
หยุดโวยวาย แล้วบอกมาว่าเธอต้องการอะไร
สัญญาเช่าที่ ดิฉันมั่นใจว่าชาวบ้านมีสิทธิ์อยู่ที่นั่น จนถึงพศสองพันห้าร้อยแปดสิบ
ฉันจำไม่ได้
งั้นดิฉันขอดูสัญญา
ไม่ได้
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่จำความได้ ฉันจำได้ว่าท่านไม่เคยดูแลดิฉันกับแม่เลย และท่านยังเอาสมบัติของแม่ไปให้ผู้หญิงคนอื่นอีก วันนี้ที่ฉันมาขอความเห็นใจ ให้ท่านเห็นใจชาวบ้าน แต่ดิฉันไม่คิดเลยว่าท่านจะใจดำแบบนี้ ที่ผ่านมา ดิฉันเคยรู้สึกผิด ที่ไม่เรียกท่านว่าพ่อ แต่ตอนนี้ดิฉันมั่นใจแล้วว่า ชีวิตนี้ ฉันไม่เคยมีพ่อเลยด้วยซ้ำ
ครูครับ นี่ครับครู
ขอบใจนะฟุก